สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
หลังจากฤดูกาลที่แล้วกระแสอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง fever มากๆสำหรับฤดูกาลนี้พ่อโจยมนิลเขาเตรียมวางบทบาทให้อุ๋งอิ๋งยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ก็คือฤดูกาลนี้นะครับ เราก็คือจะให้ลูกก็คือ งานมันมีทุกวัน ฉะนั้นก็คือ save ร่างกายของของอุ๋งอิ๋งก็คือ ไม่ให้นางคือคือรำถึงสว่างเหมือนทุกๆวัน ก็คือขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ทุกวันอยู่ แต่ว่าช่วงรำก็คือแล้วแต่ลูกเลย ถ้าไหวงานไหน ก็ค่อยขึ้น แต่ว่านางตัดชุดเพชรไว้สิบชุดเลยนะ ชุดหมอลำ
โอ้
ไว้ขึ้นช่วงช่วงหมอลำวันไหนที่ไม่มีงานก็แล้วแต่ลูก ขึ้นได้สบายจนถึงสว่างก็ขึ้นได้ แต่ว่าวันไหนที่มีงานตอนกลางวันอะไรต้อง ทำหน้าที่ก็คือร้องแค่ช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็พักเพื่อจะไปงานเช้าไปงานกลางวันต่อ
น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ลุยงานหนักกว่าเดิมไหวไหมน้องอุ๋งอิ๋ง
ฤดูกาลนี้ร้อยค่ะ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหล้าเตรียม
เตรียมความพร้อมเตรียมชุดเตรียมยังไว้เตรียมใจ
เตรียมความพร้อม แล้วก็อาหารการกินหรือว่าพวกวิตามินซีอิหยังหล้าก็เตรียมพร้อมหมดแล้วจ้ะ
อืม ถือว่าที่ผ่านมาก็คือนางก็จะแบบว่าได้เรียนรู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาเรื่องอาหารการกินบ้าง เคยอาหารเป็นพิษบ้างอ่าไม่สบายอย่างนี้เพราะอันนั้นอันนี้แต่ถือว่าเป็นบทเรียนของตัวเอง แต่ตอนนี้ก็คือนางนางนางได้รู้แล้วว่าเออสมมติว่ามีงานกลางวันเราต้องบริหารตัวเองอย่างไร
ครับ
อ่าพ่อก็เลยแบบ เนี่ยเพราะตัวเองคือศูนย์หน้าไงลูกต้องบริหารตัวเองให้ให้ให้ได้ฤดูกาลที่แล้วก็คือแบบถือว่าเป็นเป็นบทเรียนเนาะจะได้ปรับปรับตัวปรับสภาพฤดูกาลนี้ตั้งรับมาดี
เรียกว่าวางแผนเตรียมมาเป็นอย่างดี ฤดูกาลนี้ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย